คนนะคะ ในชื่อการแสดงอะไรคะ
Christmas All Day ครับ
อ่า
Christmas All Day
ค่ะ ขอ
ของม สอง
มสองทับหนึ่งค่ะ
ทับหนึ่งนะครับอ่า
พร้อมแล้วก็รับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เชิญเลยครับ แตว
อ๋อต้องลง
หล่อเฟี้ยวผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไป กเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ดสาวสาวๆสังเกตถามนั่นเดชใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางบอนเมื่อวานแว้นไปบางบอนสาวสาวๆงามงอนบอกบอยบางอ่อนใช่ไหมเนี่ย
วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิ้มกับต๊กโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรอัพตุ๊กตุ๊กตุ๊กแกจักกิมก็คือจิ้งจกส่วนต๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาตุ๊กแกต้องรู้ตุ๊กแกคือต๊กโต กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไง ก็เลยหลับไปจนถึงเช้าเลย เกิดมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลย น่ากลัวแต่ก็ขำ ได้ไปขึ้นดอยได้ไปไหว้พระได้รู้คำเมืองด้วยนะ รู้มาตั้งสองคำ นึกนึกไปแล้วมันก็ขำไอ้ที่ว่าสองคำคือจะกิมกับตกโตจะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกคือตกโตตกโตก็คือจิ้งจกตกโตก็คือตุ๊กแก เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโต
จบยังครับ จบไปแล้วใช่ไหมครับดีมากครับ